ฟูโซ่ครับ น่าจะสองร้อยยี่สิบแรงครับ โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลิน By เขยคอนสารครับพาท่านผู้ชมมาชมทีมงานตุ้มทองครับ มาดูครับท่านผู้ชม ไร่เดียวครับยาวเกือบ ห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรครับเนี่ย วิ่งรอบเดียวก็เกือบ จะเต็มคันแล้วครับ ทีมงานรถบรรทุกครับ รถกล่อง เกือบสิบกว่าคันครับ มาดูครับ อีซูเจ้าร็อกกี้ป่ะครับ มาแล้วครับ เอฟ เอ็ม ทีมงานตุ้มทอง เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ดูครับท่านผู้ชม แป้งอ้อยยาว เป็นกิโลครับเดินไม่ไหวครับ <laughs> ยาวเกินครับ แถวภูเขียวครับ มาดูครับท่านผู้ชม บอกว่า สองร่องครึ่งครับเต็มกล่องหนึ่งครับสิบล้อหนึ่งครับ กับไร่อ้อยแถวภูเขียวครับ โอ้โหยาวมากครับ โอ้แถวนี้ไม่น่าเชื่อครับ ปลูกอ้อยกัน ทีเป็นกิโลเลยครับ ไม่เหมือนคอนสารครับแรงเล็กๆน้อยๆครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม ร่องแรกครับ แถวเดียวครับ สองสองแถวครึ่งครับเต็มรถสิบล้อครับ มาดูว่ามันจะจริงหรือเปล่าครับมาติดตามชมดู ทีมงานตุ้มทองครับภูเขียวครับชัยภูมิครับ ใกล้กับโรงน้ำตาลมิตรผลภูเขียวครับแถวภูเขียวครับแปลงยาวแปลงใหญ่ครับแถวนี้ครับมีแต่ไร่อ้อยทั้งนั้นแล้วครับ รถอ้อยวิ่ง เต็มไปหมดครับ ใกล้โรงงาน แถวนี้ใช้รถกล่องสิบล้อแบบเดียวครับไม่ใช้รถพ่วงครับ ไม่มีกระเช้า เคส เอ แปดพัน เครื่อง สามร้อยห้าสิบแปดแรงครับ รุ่นนี้ใช้มาเกือบสิบปีแล้วครับ ดูลักษณะ เขาบอกว่ารุ่นนี้เขาบอกว่าดูดอ้อยได้ดีครับเมื่อกี้ ทางทีมงาน ไร่อุดมทรัพย์บอก ตัดอ้อยได้เร็วครับ บอกว่าเร็วกว่ารุ่นใหม่ด้วย เก่ารุ่นเก่าครับแต่เก่าเกมครับกับการตัดอ้อย ตอนนี้ครับจะเต็มแล้วครับ ฮีโน่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอส ครับเตรียมตัวรอแล้วครับโอ้โหขึ้นเนินครับ ทางเบิ้ลเครื่อง เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ครับ วิ่งตามแล้วครับ คันนี้จะเต็มแล้ว โอ้โหไปแล้วครับอีซูครับ มาดูครับอีซู F เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ครับ <laughs> มาแล้ว เปลี่ยนกะโดย เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอส ครับ ตอนนี้ย้อนแสงหน่อยครับ ทีมงานครับ งานตุ้มทอง โอ้
ใส่นี่อยู่
แรงยาวเกิน <laughs> เดินจนเหนื่อยเลย มาดูครับอีซูครับ ตัวนี้ครับ เปลี่ยนเครื่องมาใช้เครื่องสามหกศูนย์ครับ ขึ้นเนินครับตุ้มทอง เอ็ก แซด ครับ เป็นเครื่องสามร้อยหกสิบครับ ขึ้นแบบสบายๆ วันนี้ก็มา ชมไร่อ้อยแถวภูเขียวครับดู Case A แปดพัน ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับขอบคุณทีมงานตุ้มทองครับที่ให้ถ่ายคลิปในวันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ทางเพจทางช่อง YouTube สนธยาพาเพลินด้วยนะครับสวัสดีครับ